สวัสดีค่ะ วันนี้ลมพัดเย็นสบาย เป็นวันดีๆอีกวันนะคะ เดินเล่นออกมาเรื่อยๆ แต่ก็มาสะดุดที่ต้นเดฟค่ะ ต้นเดฟจะถูกจัดวางไว้กับต้นเฟิร์นแสนสง่าตัวนี้นะคะ เขารับกันมากเลย เข้ากันได้ดีเลยนะคะ จัดวางให้เขาอยู่คู่กันแล้วลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นเฟิร์นและต้นเดฟ แต่เรามารู้จักกับต้นเดฟกันนะคะ ต้นเดฟจะเป็นพืชอิงอาศัยค่ะ จะมีขนาดเล็ก ลำต้นเลื้อยพัน มีรากตามข้อยึดเกาะทุกส่วนของลำต้น และจะมียางสีขาวนะคะ ลักษณะใบของต้นเดฟ จะเป็นรูปไข่แกมลี หนาอวบน้ำ จะมีปลายแหลม โคนใบมนค่ะ ผิวเรียบเป็นมัน ก้านใบจะสั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใบเขาจะมีขนาดเล็ก แต่ให้ความสวยงาม ให้ความคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ดูอวบอิ่ม ดูสมบูรณ์ ดูอบอุ่นนะคะ ยิ่งคู่กับต้นเฟิร์นแล้วก็เข้ากันมากเลยค่ะ ลายของใบเฟิร์นก็ดูโดดเด่นนะคะ มีแต้มสีน้ำตาลแดงด้วยค่ะ น่ารักมากเลย ต้นเดฟเขาจะมีดอกออกเป็นช่อกระจุกนะคะ ตามซอกใบและปลายกิ่งค่ะ มีดอกย่อยประมาณ ห้าถึงสิบ ดอก จะมีขนาดเล็ก น่ารักแบบกระจุ๋มกระจิ๋มเลยค่ะ ส่วนผลก็จะเป็นฝักคู่ มีเมล็ดด้านในนะคะ ต้นเดฟใช้แขวนประดับตกแต่งบ้านเรือน อาคารสำนักงาน จะสวยงามตามากๆเลยค่ะ และเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ หรือเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัว แขวนไว้เติมเต็มในส่วนที่ว่างด้านบน เพิ่มความร่มรื่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้บังสายตา เพิ่มความเป็นส่วนตัวในมุมส่วนตัวได้ด้วยนะคะ ต้นเดฟเขาจะเลื้อยพัน ในลักษณะพันกับไม้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แอบเห็นดอกเขาไหมคะเมื่อสักครู่นี้ นี่ค่ะ ดอกเขาน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มมากๆเลย อยากจะหยุดหัวใจไว้กับความน่ารักของดอกกระจุ๋มกระจิ๋มนี้จังเลยนะคะ ดูเขามีความน่ารัก ไม่อยากละสายตาเลยค่ะ ต้นเดฟเขาจะให้ใบและดอกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งใบและดอกเขาเข้ากันมากๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว วันนี้รู้สึกเพลินไปกับดอกเดฟและใบของเขามากๆเลยค่ะ เขาออกดอกค่อนข้างจะเยอะนะคะ กระจายไปตามพุ่ม ต้องแอบเห็นเขา เขาซ่อนอยู่ค่ะ ดูเพลินเลยใช่ไหมคะ คือไม่อยากกวนใจนะคะ เห็นแล้วหลงรักเลย มองเขาด้วยความเพลินเลยนะคะ พยายามมากเลยนะคะที่จะเก็บความน่ารักไปฝากทุกคน ดูเพลินแบบไม่กวนใจนะคะ เขามีความกระจุ๋มกระจิ๋ม ก็เลยต้องมีความพยายาม ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของเขาค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย